เปาวลีไม่ทนเก็บนิสัยพ่อตาในบ้าน เปาวลีพรพิมลเฟื่องฟุ้ง เยือนรายการเผยเรื่องจริงพ่อสามีปากิ๊กเกียรติกิจเจริญในบ้านดูสัญญาเปิดคำถามทันที ทำไมอยู่ในรายการป๋ากิ๊กถึงดูเข้มขรึมแบบที่เห็นกันสาวเปารีบแก้ตัวแทนทันทีว่าเป็นการแสดงค่ะทำเอาฮาลั่นกันทั้งสตู เท่านั้นไม่พอเหล่ากรรมการไม่ยอมลดละความพยายามยิงคำถามต่อว่าชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้างฟากป๋ากิ๊กก็รีบ ให้สะใภ้คนสวยยืนยันอีกครั้งว่าตัวเองตอนอยู่ที่บ้านเป็นยังไง โดยสาวเปาตอบแบบไม่กักว่ามีความสุขมากค่ะ คุณพ่อป๋ากิ๊กดูแลดีมาก ไม่เข้มขรึมเลยค่ะ อยู่ที่บ้านคุณพ่ออ่อนโยนมาก มีมุมส่วนตัวเล่นเปียโน คุณแม่ร้องเพลง ส่วนหนูเวลาอยู่บ้าน ก็จะฝึกทำอาหาร เรียกได้ว่าหนูเปาเผยเรื่องจริงพ่อสามีในบ้านได้น่ารักขนาดนี้ จะไม่ให้ป๋ากิ๊กปลื้มสะใภ้คนนี้ไหวหรอ อีกทั้งป๋ากิ๊กยังได้เผยนิสัยที่แท้จริงเปาวลีจนยอมให้มาเป็นสะใภ้เรื่องความสวยไม่ต้องพูดถึงเขาสวยอยู่แล้ว แต่ที่ประทับใจเขาคือประทับใจ ในความใจดีนิสัยดีได้ภรรยาใจดีชีวิตจะดี ผมดีใจกับเอิร์ธเลือกผู้หญิงได้ไม่ผิดดีใจที่เขาจะแต่งงาน ผมอยากมีหลานมานานมากแล้ว และล่าสุดเปาวลีพร้อมมีบุตรมากเผยซ้อมเลี้ยงหลานรอด้านคุณพ่อชิลเพราะเร่งมาสามปีแล้ว โดยเจ้าตัวเผยว่าเรื่องมีน้องก็รอให้ละครจบ ด้านทางคุณพ่อก็เริ่มชิลแล้วเร่งมาจะสามปีแล้วตั้งแต่แต่งงานมีความรู้สึกว่าพร้อมเมื่อไหร่ตอนนี้เราก็ไม่ได้คุมคือเราก็อยากมี รอให้ทุกอย่างลงตัวให้เราสุขภาพดี ให้เรานอนพักผ่อนได้เต็มที่ เดี๋ยวเขาก็มาเองถ้ามีน้องระหว่างที่ทำงานก็ยังเห็นแม่ๆพี่ๆทำงาน เรามีพี่ชมพู่และพี่หลายๆคนเป็นไอดอลเขาก็ยังทำงานในช่วงที่แบบมีน้อง อาจจะเลือกงานที่เหมาะสมในช่วงมีน้อง ตอนนี้พร้อมมาก ซ้อมเลี้ยงหลานแล้วที่สุพรรณจะมีบุตรของญาติพี่น้อง เราได้กลับสุพรรณไปก็ไปซ้อมเลี้ยงไว้ก่อน รู้สึกว่าก็มีความพร้อมที่จะมีน้องเป็นของตัวเอง เพราะหนูว่ารีบมีก็ดี เพราะเดี๋ยววิ่งตามเขาไม่ทัน ถ้าเกิดเรารีบมี มันก็จะดีต่อช่วงวัยเราด้วย ส่วนฤกษ์ยามไม่ได้ดู หรือสายมูอะไรมาก แต่มีนัดกับแม่เตย ว่าถ้าจบเรื่องนี้เอาอีกสักคนไหมอยากมีพร้อมกัน เขาอยากได้บุตรผู้ชาย ส่วนเราได้ทั้งคู่ ส่วนสามีเขาก็ได้ทั้งคู่เหมือนกัน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ